ตอนนี้เราก็มาอีกงานหนึ่งนะคะ งานทหาร อุ๊บตาย เอานั่งยืนยิ้มอยู่นั่นดิ <laughs> มาให้รถจี๊ปเขาหน่อย
It's Willy's ice cream.
ฮะ
Willy's ice
Willy ice cream อะจ๊ะ ถ่ายเลย งานปี ประมาณปี 1940 นะคะ ที่เขางานแสดงโชว์พวกช่วงสงครามโลกพอดีนะคะ
Just recently, hopefully they will stay away now. Just a quick reminder, the Merlin engine will be starting up again shortly, I think. I haven't actually admitted to speaking to them recently, but listen out for further announcement about that starting. Hummingbirds will be entertaining us again. And
หันหน้ามา ตากับยายหันหน้ามา
£10 a ticket.
They're gonna get shot.
Prizes donated by Royal Oak. Please be generous
รถแทรกเตอร์
so we can maintain
และรถเก่า
You can also donate
ๆปี 1940 ช่วงสงครามโลกพอดี
RAF-Harrow beer 1940s.com and they'll find out the donation page.
ดีเดย์
Or you can come to the Harrow Beer tent. We have an electronic version where you can wave your card over our machine.
Are you ready? 3, 2, อ่ะหันหน้ามา หันหน้ามา อีหยัง So, so, so turn face to me. Yeah, okay. หันหน้ามา หันหน้ามา บรรยากาศงานนะคะ นี่มอเตอร์ เขาเป็นมอเตอร์อยู่หัน เป็นมอเตอร์ เนื้อหล่อรูปหล่อนะทหารอากาศเนี่ยรูปทหารอากาศรุ่นเขา ทหารอากาศ
เอาหมวกใส่บ่ถือ
แม่ไปยืนถ่ายคู่กับเพื่อนนั่น Can my mom take picture with you, please? เออถ่ายสองคนก่อนว่าสัน เขาเนี้ยเขามาอีกอยู่กลางๆ โอเค Thank โอเค
Have you ever go before?
พ่อยังไง
Before, because you have to really have to do that, right? It's really hard. It's not like a computer. That's it deliberate, yes.
Oh,
yes, yeah.
ทหารอากาศขาดรัก โอ้ Thai food ว่าสันแม่ร้านอาหารไทย
Though I've loved you for a million years. And if I thought
ยาย
forever you'll stay.
ด้วยนะคะ
And I know that this is love. How much so much that's why I'll always be.
แคมแคม เอาโอเค
อันพี่อย่าเครียดนะ
โอเค เอายืนยังสิตาเดี๋ยวทายไปให้หันหน้ามาตา อืม
เขาจะให้ไทยว่ามันจะ
ยืนอยู่นั่นน่ะยืนหันไปทหารพรานทหารพรานโอเค ทหารพราน เดี๋ยวค่อยให้เขาคุยอยู่ หันหน้ามาจังดีค่อยหนีทายเลยหันหน้ามาให้พี่ทายให้โอเค ทหารพราน เอาคนทายให้เดี๋ยวทายให้เอาแม่ไปยืนพี่ทายให้ <laughs> ผู้บ่าวน่ะอ้อยน่ะอ้อย ได้ผู้บ่าวให้ละเด้ออยู่นี่นี่ Photograph please, come on then. Yeah. Thank you.
Do you want me to take one of all of you?
Yes please. 2 second. ฝนก็เริ่มโปรยปลายนะคะ ฝนก็เริ่มโปรยปลาย
เอาไปใส่แล้วเด้อ
อะไรมาใครเขาเนี่ยเอาโอเค โอเค Thank you. <laughs> โอเค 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 Thank you. So turn face to me. Yeah.
หลายแต่ว่าจังซี่เออได้เพิ่นเอาเนี่ยเออเยี่ยม
อ่าโอเค แต่ซุ่มนี่เพิ่นทันได้มาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นทันได้รูปเพิ่นทันได้นี่
คือบ่เนี่ย
บ่เขาบ่ถ่ายเขาย่างมือซื้อซุ่มนี่เขาบ่ถ่ายบ่คือเฮาดอก
โอ้ต้องเอากลับไปเบิ่งแล้วเนาะ
บ่จังเฮาบ่เป็นหยังดอกพออยากถ่ายก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเขาบ่ถ่ายซุ่มนี่
เออแม่นแหละ
อันนี้ก็สอนปืนนะคะ ว่ามีปืนอะไรมั่ง <laughs> I want to try one. Where Tatian, not my dad. It's my dad, but say where Tatian. เอื้อมต่อถ่ายรูป
Oh yeah, it's still there. Yeah, we took him for a drive last night.
They're gonna bend down, I think.
Dressed up like $1 million trooper, trying hard to be like Gary Cooper. Super duper, come let's mix a Rockefellers walk with sticks and umbrellas.
จะเจียงกับยายพลอยหลงลูกหลงหลาน ให้ละบ่ให้ละบ่หากันว่าเห็นให้ละบ่
เดี๋ยวหาแต่เจ้า ไปยามไหนบอกว่าพ่อใหญ่นี่ว่าเขายืนอยู่หั่น
มาดูรถมินินะคะมินิ อ้าวยืนหันหน้ามาเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ โอเค หันหน้ามาหันหน้ามา อย่าจับเด้ออย่าจับเด้อ หันหน้ามาตา มันอยากย้อนแสงแจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ของเขาบ่
จ้าเจ้าของเขานั่น หันหน้ามาตาหันหน้ามา บังใจไม่ใหญ่ โอเค แม่ไปยืนเฮียงพ่อ จ้าจ้า กำลังเราก็เดินอยู่รถกันอยู่นะคะ กำลังหากันอยู่ แต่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  หืม พาตากับยายมาเดินดูงานนะคะ
ตำลูกมัน
<laughs> มีช้างด้วยดูช้างของเก่านะคะ
Hey, look, you can get gas mask. How much?
เออ
อันนี้ขายของเก่านะคะ ขายมือสองนะคะเวอร์ไวเนี่ย
อุ้ยอีหยังอันจังสิคือวิทยุ
จ้าเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สอง
อุ้ย
นี่ก็มาขายว่าสันเถอะ